นี่ขี่หลังตดปดอยู่นี่ ขี่หลังตดปดอยู่โอ้ยเนาะ ก็วันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะพาเด็กๆไปหาอาหารนะครับเขาเรียกว่าจิโป่มนั่นเองนะใครที่ไม่รู้จักจิโป่มก็คอยนะครับติดตามดูว่าจิโป่มนั้นมันเป็นตัวยังไงนะวันนี้เด็กๆพร้อมยังพร้อมยัง จะนอนอย่างเดียวเลยนะ โอเคเดี๋ยว
ขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ทั้งสองนั่นแหละถึงแล้ว ไม่ต้องไปหาไกลหาแถวๆบ้านนี่แหละ วันนี้สองสองนะวิ่งวิ่งไปเลยเรียกไม่ฟังไม่มานะวันนี้ต้องมีทำโทษบ้างแหละหลังจากที่ทำงานเราก็ต้องไปหาอาหารนะอ้วนนะ วัดอันนั้นนี่อย่านอนลุกก่อนเบิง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  หลังจากที่เราทำงานนะอ้วนนะ อ้วนเรารู้แต่นายก็มีโทษอยู่นะทั้งสองเลยนะว่าวันนี้ฉันเห็นนายวิ่งไป แล้วก็ฉันเรียกนายคือไม่สนใจเลยนะทั้งสองเลยนะวันนี้จะมีการทำโทษนะ แต่การทำโทษมันก็ต้องมีข้อละเว้นอยู่นะไหมอ้วนนะเพราะว่านะ ฉันก็เข้าใจนายนะแต่คือมาหากินนะ มันก็ต้องผ่อนโทษไปนะ อ้วนสงสัยเจอหวยจิปมแน่นอนใช่ไหมไหนอ๋อเจอจริงๆด้วยนี่คือหวยจิปมเราก็จะทำการขุดจิปม ตอนนี้ ก็เหนื่อยแล้วแหละ มันจะเป็นรูแล้วนะ หวยที่เท่าไหร่อ้วนหวยที่เท่าไหร่นี่ น่าจะหวยที่50แล้วนะ มันไม่ลึกนะ ทำไมมันหลายปีกจัง แต่ก็ต้องดูด้วยนะระวังตะขาบนะ อุ้ยสองตัว โอ้สองตัว นี่คือจิปมนี่คือจิปมนะครับ จิปม หมดยัง เอาไว้นี่ต่อ ขุดมาก็จะค่ำแล้วนู่นนะก็มาดูผลงานของอ้วนแล้วก็ขาวแล้วก็แดงน้อยเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เอาก็มาดูผลงานอะไรนี่ขี่หลังตดปดอยู่นี่ ขี่หลังตดปดอยู่โอ้ยเนาะ มาดูผลงานจิปม โอ้มันมืดแล้วมันมองไม่เห็น จบ โอ้โหสิ่งเหลือเกินถึงแล้วค่ำพอดี ทำได้วันไปไปยายไป มาอย่าบอกมานี่ มาจิโต นี่บอก อันนี้มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว แม่เอา ฝีมือขาวอ้วน
อุ้ย
จิปมฮะ
ไม่จะไหน
ห้วย กะ
บาท เอาน้ำใส่มันขี่ออก
เจ้าซื้อมาจากบาทจังไดล่ะ
ตัวละ
บ่ตัวละแล้วคอยไปขุดเอง
บ่
คอยนี่แล้วขุดบ่ได้ซื้อได้
<laughs>
ลำบากเกิดมาเป็นคน